สวัสดีค่ะ น้อยทำสวนนะคะ วันนี้น้อยจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตนะคะ แหนแดงอซอนล่าไมโครฟิลล่านะคะ ที่น้อยปลูกไว้ในภาชนะเหลือใช้นะคะ ก็เป็นพวกขวดพลาสติกต่างๆนะคะ จะเป็นน้ำดื่ม ขวดน้ำเกลือสำหรับล้าง แผล ล้างจมูกนะคะ วันนี้นะคะ แล้วก็เป็น นี่นะคะเป็นแกลลอนนมนะคะ แกลลอนนมค่ะเพื่อนๆนี่ แกลลอนนม ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ ขยายตัวเต็มเลยค่ะ นะคะ แกลลอนนมก็ไม่ถึงคืบนะคะ ตัดไม่ถึงคืบค่ะ นะคะ สูงไม่ถึงคืบนะคะ นี่ แล้ว ดินที่ นำมา ใส่ใน ขวดพลาสติกนะคะ จะเป็นดินแดงๆค่ะ ดินที่บ้านจะเป็นดินสีแดงสีส้มนะคะ อันนี้ก็ขนาดว่าหมักมาแล้วบ้างนะคะ แต่ก็หมักผ่านๆนะคะ รดราดน้ำหมักเอาไว้หลายครั้ง แต่ว่าไม่ได้นำมาหมักกับ เนื้อของ อินทรีย์วัตถุโดยตรงนะคะ พวกใบไม้ใบหญ้าโดยตรงนะคะ อันนี้ก็ใช้แค่น้ำน้ำหมักราดๆเท่านั้นนะคะ นี่ก็จะออกเป็นสีส้มๆอย่างนี้นะคะ น้ำในวันแรกที่ใส่จะเป็นสีส้มนะคะเพื่อนๆ แต่พอนี่นะคะ นะคะแหนแดงเห็นไหมคะ นี่ขยายเต็มขวดแล้วค่ะ นี่รากของเขานะคะ รากของเขาจะ ยาวลงมาแบบนี้นะคะ ขวดนี้ประมาณ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนได้นะคะ สูง นะคะ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนได้ ด้านล่างก็จะเป็นดินในสวนนะคะ ออกสีแดงๆนิดนึง น้ำนะคะ น้ำในขวดในวันแรกที่ใส่ไปจะเป็นสีส้มนะคะ ออกส้มๆเหลืองๆเลยนะคะ เพราะว่าดินเราเป็นสีส้มสีเหลืองใช่ไหมคะ ต่อมาพอเรา เลี้ยงเขานะคะ เลี้ยงแหนแดง ได้สักประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ น้ำจะเริ่มเปลี่ยนเป็นใสขึ้นแบบนี้เลยค่ะ นะคะ เพราะว่ารากของเขานะคะ จะตรึงไนโตรเจนให้เราเป็นอย่างดีนะคะ สำหรับแหนแดงอซอลล่าไมโครฟิลล่านะคะ ก็เลี้ยงง่ายขยายง่ายแล้วก็ประโยชน์มากมายนะคะ ใช้เป็นอาหารให้ปลานะคะ วัวควายเป็ดไก่ได้หมดเลยค่ะ และยังสามารถนำมาทำปุ๋ยได้ทั้งปุ๋ยพืชสดแล้วก็ปุ๋ยชนิดแห้งนะคะ นะคะนำมาผสมกับ ปุ๋ยคอกนะคะนำตัวสาหร่ายนำตัวแหนแดงนะคะ มาผสมกับปุ๋ยคอกนะคะ ใบไม้ใบไม้แห้งเนาะ แล้วก็หมักเอาไว้นะคะ เป็นปุ๋ยอย่างดีนะคะ ให้กับ พืชผักของเรานะคะ นี่ นี่น้อยก็ พามาชมมาอัปเดตนะคะ ที่น้อยได้พาเพื่อนๆทำ ในคลิปก่อนโน้นนะคะ จะให้เพื่อนๆเห็นผลที่ทำกันในวันนั้นนะคะอ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกครั้งนะคะ นี่คือภาชนะนะคะ เพื่อนๆมีปุ๋ยคอกนะคะ ขี้วัวเก่าๆนะคะ ใส่ลงไปค่ะ นิดหน่อยนะคะ เพื่อนนิดหน่อยค่ะ รองลงไปใน นี่นะคะ รองลงไปใน ขวดเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วก็ เติมดินค่ะ ดินในในสวนของเรานะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เติมดินลงไปเล็กน้อย เดี๋ยววางตรงนี้ให้เพื่อนดูนะคะ เถิบไปนิดนึง อ่า วาง เติมน้ำค่ะ เห็นไหมคะ นี่ ขี้วัวจะลอยขึ้นมาไว้ขออนุญาตจับนะคะ เพราะว่าเขาแห้ง แล้วก็เราก็ใส่ถุงมือแล้วเนาะ ไม่เป็นไร ก้อนใหญ่เอาออกค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าครั้งแรก ครั้งแรกเดี๋ยวเราจะใส่แหนแดงลงไป จะไปดันให้แหนแดงขึ้นมานะคะ ถ้าบีบได้ก็บีบนะคะ แต่น้อยจะนำไปใส่ นี่ นำไปใส่ให้พี่ๆที่โตแล้ว แบบนี้ใส่ได้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่มีปัญหาเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่มีปัญหาเลยนะคะ นี่ใส่ได้เลยค่ะ โผล่นิดนึงไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆย่อยค่อยๆกินไปนะคะ อ่า อ่า เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่น้ำจะขุ่นๆแดงๆอย่างนี้นะคะ เห็นไหม นี่ค่ะ พอเราเลี้ยงไปเลี้ยงไปนะคะ น้ำเขาก็จะใสอย่างนี้เห็นไหมคะ นี่รากเขาก็จะ นี่นะคะ เขาจะปีนขึ้นมาตรงขอบเต็มเลยค่ะ พร้อมที่จะให้เราเก็บออกแล้วนะคะ ตอนนี้เนาะ ก็เก็บไปใส่ในกระถางต้นไม้นะคะ ต่างๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวพอเขาแห้งเขาก็จะกลายเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ของเรานะคะเอาทีนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเราช้อนออกมาหน่อย อ่ะเดี๋ยวเราแบ่งมาใส่นะคะ เดี๋ยวเราแบ่ง ในนี้ ใน แกลลอนนมนะคะ นี่ นี่ค่ะ เราก็ตักออกมาได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ ให้รากเขา จมลงไปแค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ ได้แล้วนะคะ แค่นี้พอค่ะ อ่า เดี๋ยวเขาก็จะขยายเต็มเลยค่ะ นะคะ นี่ง่ายไหมคะ การปลูกแหนแดง อซอลล่าไมโครฟิลล่านะคะ ในภาชนะที่เราหาได้ง่ายๆนะคะ แต่ก็จะเล็กนิดนึงนะคะ ก็ไม่เป็นไรสำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่นะคะ แล้วก็ไม่อยากจะหาภาชนะกระมัง หรือ เอ่อ ภาชนะใหญ่ๆมาใส่นะคะ ก็ นำภาชนะที่นำข้าวของที่เหลือใช้นะคะ มาเลี้ยงน้องแหนแดงได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็น กล่องพลาสติกที่ใส่เห็ดมานะคะ ก็จะไซส์ใหญ่นิดนึง เนาะ อันนี้ก็ใส่ดินลงไปได้เลยนะคะ ใส่ดินลงไปแบบนี้ ปุ๋ยคอกนิดนึงค่ะ ใส่น้ำลงไป ทุกอย่างสามารถนำมาเลี้ยงแหนแดงได้หมดเลยนะคะเพื่อน ถังฝาถังสีน้อยก็นำมาเลี้ยงแหนแดงนะคะ ทำให้ ตัวของปุ๋ยคอกนะคะ จมน้ำให้ดีนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใส่แหนแดงด้านบนใช่ไหมคะ เรียบร้อยค่ะ อ่า แล้วก็ นำแหนแดงมาใส่ลงไปได้เลย นี่ เห็นไหมคะ ใส่ลงไปนิดหน่อยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะขยายเต็มเลยค่ะ นะคะ ถ้าเราได้ภาชนะที่กว้างๆ ขอบขอบกว้างแบบนี้นะคะ ก็จะดี จะเหมาะสมกับการขยายพันธุ์นะคะ ของแหนแดงได้ดีเลยค่ะ ถ้าเป็น ขวดอย่างนี้ก็คือ คือจะจะเล็กจะแคบเกินไปนะคะ จะแคบเกินไปแต่ก็ได้ค่ะ นี่สำหรับ คนที่อยากจะเลี้ยงนะคะ ไว้ชมนะคะ เห็นรากเห็นไหมคะ จะมีรากให้เห็นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ ตักออกได้ เอาไปใส่ เดี๋ยวน้อยจะตักไปใส่กระถางให้หมดเลยนะคะสำหรับแหนแดงใน ขวดที่ทำเอาไว้แบบนี้ เมื่อกี้ลืมใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะเพื่อนใส่ไปสักนิดนึงนะคะ ถ้ามีไม่มีก็ไม่เป็นไร เพราะว่าขี้วัวก็ก็ได้แล้วนะคะ ก็พอเพียงแล้วค่ะ แหนแดงเขาเลี้ยงง่ายค่ะ เลี้ยงง่าย นะคะ ขอให้มี อันนี้นะอยู่ใต้ชายคาค่ะ อ่า อันนี้เป็นบริเวณ ข้างบ้านทางทิศตะวันตกนะคะ เดี๋ยวน้อยให้ดูชายคา นี่ชายคาบ้านค่ะ เห็นไหมชายคาบ้านนะคะ ได้รับแดดในช่วงบ่ายสองจนถึง ห้าหกโมงเย็นค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็สองกะละมังโน้นก็นำน้อยได้นำไปใส่ต้นไม้แล้วนะคะ ก็กำลังขึ้นมาใหม่นะคะ ส่วนอันอื่นก็ค่อยๆทยอย ทยอยขึ้นกันมา งามกันมานี่นะคะ เลี้ยงง่ายๆค่ะแหนแดงอซอลล่าไมโครฟิลล่าก็เพื่อนๆก็ลองนำไปเลี้ยงเล่นดูนะคะ สนุกดีค่ะนะคะ มีอะไรให้ได้ เล่นทุกวันนะคะสำหรับการปลูกพืชผักสวนครัวของเรานะคะ วันนี้น้อยก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ พี่ๆน้องๆชาวรักการปลูกทุกท่านทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูมาชมมาช่วยน้อยย้ายแหนแดงอซอลล่าไมโครฟิลล่านะคะ ลงใน ในขวดในภาชนะที่เหลือใช้นะคะ ในกล่องเห็ดเนาะเพื่อนๆก็ลองดูนะ ง่ายๆค่ะ สนุกด้วย ไปแล้วนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ